เอาล่ะวันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม อะไรนะเกมใหม่เหมือนเดิม รอบนี้ก็ รอบนี้ก็มีเพื่อนมาเยอะกว่าเดิมเป็นเกมใหม่ ฮะ ไอ้เงี้ยเศร้าหน่อยเออเออเออเจ็บเจ็บตาย ยังไม่ตาย ไปแล้ว อยากไปไมโครเวฟไปเลยเพื่อน ตัวนี้ก็อยากเออสะอึกเลย เออ เออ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 ล้ม กองกับพื้น อยากถูพื้นมาถูตรงนี้โอ้โหตัวนี้อีกแล้ว อืมอยากฉีดน้ำฉีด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 ล้มเลย เออ มันเป็นเกมเพื่อน แบบใหม่ครับ อยากเห็นตุ๊กตาหมีเอาไป อยากรักษาอีกแล้ว ทำไมมันเสียได้ตังค์ทุกรอบเลยเนี่ยเสียไปสิบบาทเออนั่นแหละ อยากไปอ่านหนังสืออยากไปไหม เดี๋ยวเลื่อนเลื่อนเลื่อนดูก่อนเลื่อนดูก่อนเลื่อนดูก่อน โอ้โหของ น้ำซุป มันน่ากินไหมล่ะ เอาไว้ค่อยกินแล้วกันนะ อ๋อไปที่บ้านเพื่อนว่าเพื่อน คบเพื่อนหมดแล้ว ป่วยแล้ว โอ้โห โอเค อยากเล่นเกมมาไปเกม นี่ กินรูบิกอ่ะได้หนึ่ง โหโคตรกู อ่ะอันนี้ห้า โอเค โอ้โหอีกแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้โหหก
ลองเวฟปลาแห้งนี้สักทีนะเหลี่ยมนะ
เย้ได้ขึ้นบันไดแซงมันไปแล้ว ผมก็ยังมาทันอยู่ โอเค มาได้ห้า หกเลยเหรอ ขอได้หนึ่ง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 สาม ต่อไปก็สองสาม ห้า ของเราได้ครับเอา เฮ้ยยังไม่ได้ yes สี่เย่ชนะชนะชนะ ชนะแล้ว โอเคนะ ต่อไปก็คือเล่นเกมสกิป เล่นแบบโปร อือฮึโอ้โหนกอยู่ข้างบน อึดจะเก็บเก็บเก็บ เอ้ยอย่าตัวใหม่อย่าตายเด็ดขาด ปึ๊มเก็บไปเอ้ยวันไงเต็มเต็ม เออโดนอีกแล้ว อือฮึเอาไม่ได้ อือฮะ โอเคเก็บสกอร์ โอ้เล่นแบบโปรเล่นโคตรยาก เล่นแล้วง่าย อยากออก โอเคมาข้างบน เอาตายนั่น มาไม่อยากดูโฆษณา โฆษณาอีกแล้ว ต้องการที่จะเข้าห้องน้ำต้องการที่จะเข้าห้องน้ำ ตัวนี้ก็อยากเข้าห้องน้ำเหมือนกันนะไปเข้าห้องน้ำ อ่ะ เอ้ได้อ่ะดีเลย
นั่งหลังตรงๆนะก้มลงไม่เห็นเลยนะ แต่ว่าก้มลงไม่เห็นเลย
ฮะ
ไม่เห็นหน้าก้มลงนั่งหลังตรง
ก็แหละ โอ้โหได้สิบห้า
ผมย่อลงมาอีกแล้ว
เอา ปวดที่เร็วโอ้โหตัวอื่นกำลัง โอ้โหเล่นบาส ปวดฉี่มากเฮ้ยปวดฉี่โอเคโอเค ป่า ปวดฉี่โอเค โอเคเอาทับหัวตัวเอง ไปขึ้นรถกัน โอ้โหโคตรเยอะ โคตรเยอะ
เปิดปลากระป๋อง
ไปร้านเชฟกัน เปิดรัวๆเปิดรัวๆเปิดรัวๆโอ้โหได้เงิน อือฮึ ได้ทอมเฟรนด้วย เปิดการ์ดมา โอ้โห มีรูปภาพ ปวดฉี่ เฮ้ยยังเหลืออีกหนึ่งเหรอ น่าจะได้สกินใหม่ โฆษณา อยากเล่นกีตาร์ เอาไม่ได้อีก ไหนเข้าอีก เอา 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 อืมเต็มเต็ม นี่สิบคะแนน อือฮึ
เอามาเอาใบโหระพาล้างน้ำให้ลูก เนี่ยที่เด็ดเลย
อือฮึ โอ้โหเล่นยาก
มาใบโหระพาล้างน้ำ เนี่ยที่เด็ด
โอ้โห
เอาน้ำนี้ไปเทแล้วก็ใส่
ง่วงนอนอีกแล้วเหรอ กีตาร์เสียงดีด โอเคทอมไปหมดแล้วโอเคโอเค โอเคเจ้ากระต่าย เอาตัน เสียงยังไง เอา เอาห้องนอนอีกแล้ว
สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่
อ้าว เพื่อโฆษณา
รับฟรีของขวัญต้อนรับลูกค้าใหม่ หรือส่วนลดสูงสุดสามร้อย
อ่า
บาท เพียงช็อปครั้งแรกกับ Shopee กดเลือกโค้ดส่วนลดพร้อมลดเพิ่มทันที
นี่แน่เงียบ เอา
ซื้ออะไรอ่ะ ซื้อลิปใน Shopee
นี่แน่ปิดเสียงเอ้า เอ้าเสียงหายอ๋อ นี่โอ้โหแบนมาก โคตรเป็น จะเป็นไปไหน อ้าว เอากระบัดตรงนี้ อือฮึ โอ้ว้าว ก็ มีสองคนเลยนะ เพลงมัน โอ้ ไอ้เนี่ยเตะบอกไอ้มันต้องโดนอย่างนี้ มันต้อง โอ้โหแค่นี้ก็ แค่นี้ก็เก่าเลย นี่เอากันได้เออก็หาดิเอาดิเอาเอาดิ เอ้ยเจอ เอาเต็มเต็ม อือหือกันกัดโคตร โคตรแรงอือหือเอาได้อือหือ อือหือ ขยับ ให้มันขยับไปก่อน ก็ไปไป เจ้าดิ ลูกบอลไฟอือหือ อือหือ อือหือ บอลไฟเดียว หน้าหมาไม่เป็นไร นี่ นี่ อือ อือ โคตรแรง นี่ นี่เอาหูกันไอ้เต็มเต็มไอ้ เข้า ไอ้ เสียหลักละเสียหลัก ไอ้ อือหือ โอ้โหอีกโซนิก อือหือ อือหือ อย่างนี้ต้องเจออือหือ อือหือ แต่แค่นี้ เอา อืม เอาแค่นี้
ยังใช่ไหมพ่อ ตีนอยู่ใช่ไหม
เอา ไม่ต้องผสมกันแบบนี้ไวรัสผสมไวรัสเอาดิ อือ นี่นะโคตรตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่ไหนอ่าอยู่ตรงนี้เอง โอเคตอนนี้ก็เวลอัพแล้วแต่ละตัว เอา มันกำลังนอน
นั่งหลังตรงๆนี่
เอามาเอามาเอาพิซซ่ามาด้วยโอ้ยโฆษณา อ่านี่แหละปิด ปวดฉี่ จุดพลุฉลองวันตรุษจีน โอ้โหนอนกันหกให้ห้าตัวเลย เสียง อือหืออือหืออือหือ อือหือ คุยกันอีก อือฮะ เสร็จ เสร็จ จังเสร็จ เสร็จโคตรนาน
ไม่จะปวดหูเลย
นั่นไงนอนแล้วนอนหมดทั้งหกตัวเลย จุดพลุดิจุดฉลอง โฆษณา
เติมหรือยัง
เสียงโฆษณา ขึ้นเลย โอ้โหสปีด โอ้ ว้าว yes ได้ทำเฟรน โอ้โห ดาวเทียมเอ้ยได้เทียมใหม่แล้ว จะดาวเทียม ใส่ อือฮะ รอมันหลับวะ เดียวโจร ผมก็ต่อไปก็จะได้ มานอนต่อไปก็จะได้ชุดโอเค ไม่รู้ว่ากล่องสมบัติอะไรมัน มีประโยชน์ยังไง เอออยู่ภาคได้เหรอ อันนี้อยู่ภาคได้ โอเค
ถ้าเอาไปไม่ทันต้อง
อ๋อครบถ้วน อ๋อครบเลย
โอ้ทศนิยม
ครบอันนี้ยังไม่ครบ อือฮึ นี่ได้สีใหม่แล้ว อือฮึ อือฮึ
ออกฝืนแล้วเนี่ย ตัดได้อยู่ไม่เสียง
อือหือพันเลยเหรอ เฮ้ยอะไรวะ หนึ่งพันก็หนึ่งบาทเอาดี เอาไปพูดกันนะ โอ้บอดสวย พ่อปิดคลิปเลย
Sorry ass D J. Sorry ass D J.